นวดตัวนอนหลับสบายสบายเพื่อนเออเพราะว่าร้านค้าเขาเยอะ ในเมืองก็ใกล้ ตรงที่อยู่อะ ใกล้ทุกอย่าง สะดวก
จะมาทำไก่ทอดมีขาไก่ สองค่ะ แล้วก็จะทำเมนู ตำแตงเนาะค่ะเนาะมะเขือเทศสดสดจ้ะพี่น้องเบิง สวัสดีค่ะ พี่น้องมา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 กินข้าวน้ำกันบ่แม่นกินข้าวหรอกพี่น้องตำแตง ตำแตงใส่แร่ดิสค่ะพี่น้อง ไก่ทอดแซ่บๆ
อืม จะกินผักอย่างก่อน อืม วันหยุดหาแนวแซ่บๆไก่ทอด ทอดสองน่อง มาค่ะ อืม ว่าสิกินแต่บ้านนี่เบิดกินพี่น้อง ข้าแต่เป็น <coughs> ข้าแต่นวดอยู่ค่ะหมอนวดเพิ่นมานวดอยู่บ้าน นวด โอ้ เป็นสามสองสามชั่วโมงพอค่ะน้อง ทำงานหลายจ้ะพี่น้อง เส้นตึง รับดีปะยัง อืม ชอบ เราใช้ เราใช้เขาเหนื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เราใช้เขาเหนื่อยแล้วเราต้องดูแลเขา ร่างกายเนาะค่ะเนาะ เราใช้เขาหนัก เราก็ต้องดูแลเขาเป็นบางครั้ง เราใช้งานเขามากเราก็ต้องดูแลเขา อืม ชอบ มาเด้อ มีแต่แนวแซ่บๆ อืม กรอบกรอบ แตงก็กรอบ แรดิชก็กรอบมะเขือเทศก็กรอบ มะเขือเทศพันธุ์ นี่ค่ะ พันธุ์ชมพู่บ้านเราเรียกพันธุ์ชมพู่ อร่อยมาก นี่ค่ะทำเป็นผลไม้เอาไปกินที่ทำงาน ชอบ ลุงแกชอบซื้อมาให้เพราะว่าแกรู้ว่าชอบกินเนาะค่ะเนาะอร่อยค่ะพี่น้องมันจะหวานหวาน อืม ใครอยู่เดนมาร์ก พันนี่เด้อพี่น้องแซ่บหวาน พันชมพู่ อร่อยเป็นคนมักกินค่ะพี่น้อง เป็นคนชอบกินผักเป็นคนชอบกิน ผลไม้เนาะค่ะเนาะ แต่โชคดีอย่างผลไม้ ผลไม้ที่เราชอบกินอ่ะ มันถูก เป็นพวกสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย ถูกมากสตรอเบอรี่จะเริ่มมาแล้ว มันก็มาแล้วล่ะจากต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บอร่อย ทั้งแซ่บทั้งอร่อยพี่น้อง โชคดีอย่างอยู่ในเมืองหลวง ทำไมโชคดี มันง่ายครับการไปซื้อสะดวกสบายทุกอย่างค่ะพี่น้อง โชคดีที่เราอยู่ในเมืองหลวง อันนี้บอกเลยว่า ก็โชคดีค่ะ เพราะ มันไม่ได้ขาดเหลืออะไรเพราะว่าร้านค้าเขาเยอะในเมืองก็ใกล้ ตรงที่อยู่อะ ใกล้ทุกอย่าง สะดวก ร้านค้าร้านเอเชีย ทุกอย่างใกล้หมด สะดวกสบายคมนาคม รถไฟก็ใกล้เครื่องบินก็ใกล้สนามบินก็ใกล้เนาะพี่น้อง รถไฟฟ้าก็ใกล้เดินอย่างละสามนาทีห้านาทีก็ถึง อืม อืมแซ่บค่ะ ตำเยอะก็กินไม่หมด ตำพอได้กินค่ะพี่น้อง ทิ้งไม่ได้เลยของข้าวข้าวยากหมากแพงมากช่วงนี้ อะไรก็แพงค่ะ ค่าครองชีพตอนนี้แพงมาก คิดดูอะ ซื้อเฉพาะซื้อแต่ผักอย่างเดียวเนาะ อาทิตย์ละ สองร้อยโคน ผักอย่างเดียวไม่รวมอย่างอื่นค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะทำงานก็ หาอยู่หากินนะพี่น้องเลย อุ้ยเลดี้กรอบกรอบ เลดี้พันนี้กรอบมาก อืม นวดตัวนอนหลับสบายสบายพี่น้องเออ โอ้ย แซ่บ โอเคค่ะพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะ